สวัสดีจ้า สาวบ้านนาคนตาหวานนะคะ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ เปลี่ยนจากแมวพาเพลินมาเป็นสาวบ้านนาคนตาหวานนะคะ วันนี้ก็ฝนตกอีกแล้ว วันนี้ ว่าสิไปหลกกล้าไว้ดำนาก็บ่ได้ไปซ้ำ เมื่อวานนี่ดำนาเจ็บแอวเจ็บหลัง เจ็บไปหมดเลย มื้อนี้ก็เลยขอพักผ่อนสักมื้อหนึ่ง บ่าวกรมาว่าสิให้เพิ่นคาดนาให้ บอกเพิ่นว่าสิหลกกล้าไว้ดำมื้อนี้ ก็บ่ได้หลกซ้ำ บ่สบาย พอดีไปดำนารับจ้างอาเมื่อวานนี่ หมดมื้อ กลับมาไข้แตกพี่น้อง ก็สิมาเว้าเรื่องเนาะค่ะ คันผู้ใดไปหาดำนารับจ้าง หลกกล้ารับจ้าง ก็เบิ่งเจ้าของแหน่เด้อค่ะ หน้านี้ก็เป็นหน้าฝนเนาะ เฮาถืกฝนหน่อยหนึ่งเฮาก็ไข้ เป็นไข้แล้วบ่สบายง่าย เฮาก็ดูแลตัวเองแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย หน้านี้เนาะ คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา สาวบ้านนากะเฮ็ดนายังบ่แล้วล่ะค่ะ แต่หว่านเทื่อแรกผายเอาเนาะค่ะ ผายข้าว พอดีมันเป็นนาลุบ น้ำกลับมาก็ท่วม ท่วมแล้วข้าวก็ตายไปสองไฮ่เนาะค่ะ ก็เลยหว่านกล้า ตกกล้าไว้ดำ มันก็ตกหล้าแล้วเนาะค่ะ ปกติก็นาลุบก็ส่ำนี้มันก็ต้องเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ เพื่อน้ำมาข้างหน้าเนาะค่ะ โอ้ ไปเจ็บ ไปดำนา นาไปรับจ้างเพิ่นเนาะค่ะ รับจ้างนาอา เพิ่นเป็นนาอิหยังเกาะ เขาเอิ้นว่าอิหยัง นาเบิกใหม่ นาเบิกใหม่แล้วไปดำแล้ว โอ้ย เจ็บ เบิ่งเล็บ เบิ่งเล็บ อันนี้ก็เนื้อแหวะออก เจ็บ นาเบิกใหม่เนาะค่ะ ถ้าของผู้ใดเป็นนาเบิกใหม่ล่ะ ให้รถไถเขานะเอาผานเขาลงลึกๆ เนาะค่ะ มันจั่งสิมีหน้าดิน เอาลงลึกๆ ให้ปาดเนาะ ปาด เพราะว่าเฮาเบิกนาใหม่นี่เนาะ ก็ดันหน้าดินอีก ขี้ดินอิหยังก็ขึ้นไปหมดแล้ว และข้างล่างนี่ คำอยู่พี้มันก็สิเป็นหมากหินเนาะค่ะ คำนาส่วนมากมันเป็นหินแร่ทางนี้ มันเวลาไปดำเนาะ ถ้าบ่ได้เอาให้อันเขาเจ้า เจ้าของรถไถเนี่ย เอาผานลงเลิกนะ เฮาไปดำมันก็เจ็บเล็บ เจ็บหัวโป้มือ และต้นกล้ามันก็จิลอยเนาะค่ะ มันบ่มีขี้ดินปิด มันบ่มีขี้ดิน เพราะข้างล่างมีแต่หมากหิน แล้วมันก็เวลาดำลงมันก็บ่อยู่นะคะ ต้นข้าว ต้นกล้าของเฮามันก็ลอย ลอยน้ำละบาดนี้ โอ้ย ถ้าผู้ใดก็เป็นนาเบิกใหม่แล้วหว่านข้าวผายข้าวดีกว่ามาดำค่ะ นาเบิกใหม่นี่ต้องผายก่อนเด้อจัก 3 ปี ปีที่ 4 แล้วค่อยดำ มันค่อยสิมีหน้าดินปัก อันคนดำนี่ก็สิบ่ได้เจ็บหัวโป้มือเนาะค่ะ <laughs> นี่ล่ะค่ะวิธีการเฮ็ดนาเนาะค่ะ ของเกษตรกรบ้านเฮา เฮาก็ต้องรู้ว่า เฮามาเฮ็ดนาเนาะ ถ้าเป็นหน้าดินแบบนี้ เป็นดินเก่าดินใหม่ หรือว่าดินเบิกใหม่ เรานี่ต้องทำนาแบบไหน ถ้าเป็นนาเบิกใหม่ก็ที่ว่านั่นแหละค่ะ เราก็ต้อง สมมุติเราเบิกหน้าดินออกแล้วปีนี้ เราก็ต้องผายเอาค่ะ ผายข้าวเอา ไม่ต้องดำนะคะ เพราะมันจะไม่มีหน้าดินมาให้เราปักดำ ต้นกล้าต้นข้าวมันก็จะลอยเนาะค่ะ แค่นี้เราก็ แล้วดำ ไอ้ผายเอาไปสัก 3 ปี ปีที่ 4 แล้วค่อยมาดำ มันก็จะมีหน้าดินให้เราปักดำเนาะค่ะ โอ้ย สาวบ้านนานี่กะระบมหมดทั้งโตหมดมื้อไปรับจ้างเพิ่น ของอาและของคนอื่นก็บ่ได้ค่อยไปดอก เพิ่นบ่มีผู้อันเฮ็ดนำ ก็เลยอันไปดำนำเพิ่น ดำสองคน เกือบแล้วไร่ ดำสองคนไฮ่หนึ่งนะเป็นไร่ เกือบแล้วเหลืออีกหน่อยเดียว เพราะว่ามันปักลงบ่ได้ มันบ่มีหน้าดินปัก บ่ไหว เจ็บหัวโป้มือ <laughs> ก็เลยถึงมาบอกอันกับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นในประเทศไทยหรือลาวหรือกัมพูชาหรือต่างชาติต่างประเทศที่ทำนาข้าวเหมือนกันเนาะค่ะ ก็คือว่านี่เนาะค่ะเนาะ เวลาเฮาสิปลูกหยังก็อย่า เฮาก็ต้องเบิ่งหน้าดินของเฮาซะก่อนเนาะค่ะ เราก็ต้องดูหน้าดินของตัวเองซะก่อนว่า สมควรทำยังไง ปลูกยังไงเนาะค่ะ ก็คือนี่ล่ะค่ะ แต่เพิ่นก็ผายเอาอยู่เด้ค่ะ ผายเอาอยู่แต่ น้ำตอนหว่านข้าวเนาะค่ะ ตอนหว่านข้าวนะ พอดีนะ มันอยู่ใกล้คลองเนาะ อยู่ใกล้ติดคลองน้ำ แล้วพอดีคนอื่นเขาเอาน้ำ แล้วอันหม่องที่เป็นคูคันคลองเพิ่นน่ะ ตรงกับนาเพิ่น ตรงนั้นมันต่ำ แล้วน้ำคลอง คนที่เขาเอาน้ำคลองน่ะ เขาแค่หัวหมูที่ลงนาเขาน่ะ มันมีแค่หัวเดียวแบบนี้ แล้วน้ำมันก็จะ มันไหลไม่ทันเนาะ มันก็ดันเนาะ ดันแล้วก็น้ำมันก็จะล้น จะล้น มันก็จะล้นมาหานาคนอื่นน่ะ คิดภาพออกไหมคะ แล้วตรงส่วนตรงนี้ที่ของนาของอานี่ มันคันคูคลองน่ะมันต่ำ มันก็ล้นมาท่วม มาท่วมนาข้าวเพิ่น ที่เพิ่นก็เพิ่งหว่าน แล้วมันก็ตาย แล้วบัดนี้เพิ่นก็หากล้าไปดำ แล้วบัดนี้ มันก็จะเป็นลักษณะเจ็บหัวโป้มือ <laughs> สุดยอดเลย นี่เนาะค่ะ ก็เลยมาบอกไอ้พ่อแม่พี่น้องเนาะ วิธีอันที่สิปลูกหยังกะอย่า หรือสิเฮ็ดนาข้าวกะอย่า เฮาก็ต้องเบิ่งเนาะค่ะ เบิ่งว่าพื้นที่ดินตรงนั้นมันเป็นยังไงยังไงเนาะค่ะ นี่ก็บอกไว้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ